สบายดีพี่น้องทุกท่านทุกหมู่สบอน ส่งน้องมอสคือเก่าพี่น้องเป็นค่าตั้งกล้องเนาะ
ไอ้สักจ่อยไปตากล้องให้ไปลุงไอ้เมื่อนี้
เป็นค่าตั้งกล้องให้พี่น้องตัวฮัสปะมักม่วงซอบฮะ อยู่วัดน้ำโมงพี่น้อง สมคอยยังพอคือเก่า โอ้ยเบิ่งบังไพ่สิหาบ้างหมดเลยพวกพลังคัก
โป๊ะโป๊ะ โจ๊กบอก
อ้าวอ้าวชูมาเขาเจ้ายังยังจู่ใดเออมันเศร้านะเออ
เขาจูดดิ
เออตู้เขาก็เปิดถึงถึงโว้ย
อ่า
ไปเด้ว่ะ
ใช่ว่าเขาจูดล่ามา
พ่อจากมาไว้ ยัง บันเทิงเนาะ มึงไปก่อนฮอนบุญที่สว่างบ่
เขาเขากำลังแห่เด้อสิสว่าง
เออ
กำลังตีกองยาวเขามาเลย
เออเขาแห่กองยาวพี่น้องตอน
เขา
ตอนเนาะยอดสมผ้าเนาะ อ้าวน้ำมันโพดพอดแล้วสัตว์เห็นอารมณ์สัตว์อ้าวม่วงไผ่ ไผ่ละ
เขาเขาให้เอาอยู่
ฮะ
เขาให้เอาอยู่
อะไร
ห่วงมัน
นี่นี่ หน้านี่ กำแพงนี่ ก็ขึ้นเอาได้
แล้ว
นี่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 ไปอึดนี่ ความบัดนมงเนาะ เดี๋ยวเขาเอามาคำแหล่นะดิ เขาเอามาคำแหล่ เมื่อมันขึ้นในมือนะ กา เจ้าของก็ได้ มักมองชอบนะ
โอ้ยกินนั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาคำแหล่ขึ้น
มาหอดกบกม่วงไปลงไง หากับมาลินน้ำซัดจอยไปลง มากับซัดจอย กบกม่วงหอดกบม่วงเรียบร้อยไปลงไง กกม่วงแค่วัด ซัดจอยกำลังไป นี่วะ ไปนำ บ่าวคำแหล่ ไปนำน้องคำแหล่ เอินหมูไปลงไงน้องมอสหมูน้องมอสตอนรับลงให้เมื่อคืนมา ม่วงให้ซัดจอย เดี๋ยวถ่าไปก่อนไปลงไงเดี๋ยวถ่าเบิ่งวัดเพิ่นมาไปลงไง ให้แกเห็นหรือบ่เห็น สิได้หรือบ่ได้ม่วงก็ถ่ารุ่นน้ำกันไปลง อ่าต้อง
จ้า พี่น้อง
บ่าวดาวก็มาบ่ลงไง
สิไม่ห้ามกินได้หมกม่วงซุป สบายดีพี่น้อง
บ่าวดาวความทุกข์ไงบ่
เอาม่วงกับทอดย่างนี่มาให้เฮากิน
สบายดีพี่น้อง
หลังม่วงวัดน่ะน้องมอส
อืม มาม่วงวัดไปลงไง
บ่ได้มาละ
มามาขอบ่ เอายังมาทันละคอได้ล่ะ แม่นยังมาทันละคอ ปกม่วงกับเบกดกไปลงในปีนี้ มีเยอะอยู่ถึง
บ่มีหรอกหมักสุกมีแต่หมักดิบมันเป็นกำลัง
ถ้าจ้อยว่าไม่เอาทีหนึ่งเลย
เออมื้อน่ะเห็นเพิ่นจ่อยแกรกไปแล้ว
อ๋อ มันจะชุกอยู่บ่ซะ
บ่มีหมักสุกดอก มาต่อยไปให้ทีมงานสายแจ้งคือเพิ่น
อืม
ส่งนี้ที่มา
<laughs> โลกพนานมาจะไปถึงเลย
ไปใส่
เปาไปนำคนมาขึ้นบกม่วงให้
น้ำไผ่
นำของเขาแหละ
ขึ้นได้อยู่บ่แต่ว่าเฮาเมื่อน่ะคือเขา
เสียออกหน้าหัวเนี่ย อ๋อ
เกี่ยวม่วงสีโด
เฮาก็ว่ามันดุกได้แล้วมันบอกโกกพูดอะไรบอกโกกพี่
กกไหนกกนี้
ฮะ
ขึ้นแล้วกกไหน
กกนี่แหละนี่ เฮ็ดบกม่วงอยู่แล้ววะ อืมสาวจอยมาแล้วไปลงเลย ถาประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เนี่ยไปใส่อีกเลย เอ้าเพิ่นได้บกม่วงแล้วบ่ปะลุง เหมือนเราได้บกม่วงแล้วบ่ อืมสาวจอยมาแล้วปะลุงไง ว่าจะไปใส่กระเหืองเด้อจอย ขอ อาซะไปนำคนมาขึ้นบกม่วงให้นะ อ่าตัวไปยืมไม่ใส่มาปะลุงไง ม่วงยังจะจอยนะ เอาเอา
บ้ามันได้มาอย่าง
ฮะ
ดาว
ดำยัง
ดาวมันมันมาอย่าง
อ๋อเราเบิ่งบกม่วงแหละ
ไปเลย
นางได้บกม่วงมาบ่ลงไงสะจอยบกม่วงมา
ตลอดหมดที่นะขึ้นบ่ได้ได้
เจ้านะใช่สะจอยนะ ม่วงปุ๊บ ถึงไม่ได้ก็เอา สิได้หรือบ่บ่ลงไงม่วงก็ซอ เจ้าว่าแม่น้องเท่นถ่าแล้ว เรื่องโง่จักนี่
แต่ถ้าถ้าจะเออได้
อืม
ทำแหละไปนะไปบ้านใกล้
อ๋อ
ไปไทยนะไทยนาครับ
เจ้าเจ้าจะก้อนนั่นสะจอย เจ้าก้อนหามันแหละสั่นโลด
เราเราครับขึ้นพี่น้อย
ก็ขึ้นเนาะ
เสียโกได้
เด็กมัวเด้อปะลุง
โอ้ยมาแต่
มันสุกอยู่บ่สะจอยสั่นเอามันหมากดิบอันนี้นะ
อามังดิบมัน
เอาหมากดิบดิ
เออเป็นเป็นจบาน
โอ้หมากดิบบอกเลยว่าอยากได้กินหมากสุกมัน
แล้ว
เออเราหมากดิบมันเนาะ
ซ้ายมัน
อืมหมากม่วง มันก็ซอปะลุง
ดิบได้
หมากดิบให้เราเอาหมากสุกได้
แล้ว
ถ้าเราเข้าใจผิดกันแน่นะ
ถ้าจะเอาหมักซุกว่าการยำกินแหละ
ก็ยามกินซะจ่อยปะ ตกเนาะ
เอาแล้วคุณทำมาขึ้นปะ
ถ้าจะขึ้นได้มันหน่อยน้อยก็แล้วซะจ่อย เออ เราบ่ต้องเอาหลายเดี๋ยวเอาน้อยหนึ่งเราวะ แม่น ประมาณสี่ห้าหมากนี่ก็พอแล้ว สามกิน
ถ้าแป้งนั้น
บ้านปัง <laughs> บ้านน้องมินนี่
ม่วงไข่
วงสาวแป้งบ่ไปบ่สาวจอย
ม่วงไข่พี่น้องแต่ว่ามีรถแห่พร้อมนะ
ฮะ
มีรถแห่พร้อมนะ
เอ้ามีเรื่องกับมีรถแห่พร้อมบ่
อืม
แม่นบ่
มีรถน้อยมีรถไฟถ้าบ่หมู่ก็
บักม่วงบ่ใหญ่ปานใดบ่ลุงเอ้ย โตกินแล้ว
ไฟมันเสียอยู่ต่อแล้ว
ฮะ
ท่านไฟมัน
มือไปกินกระปุ้นไปไปนำบ่
โอ้ถ้าแบบข้างของทางคนแห้งนะ
มื้อนว่าสิไปกินกระปุ่นอยู่เฮือน เฮือนไผก็เฮือนเอแคท แม่นแหละไปกินกระปุ่นอยู่เฮือนเอแคท
ขึ้นมา
เป็นได
โอ้ยเล่น
ก็เลยเดี๋ยวค่อยกิบดอก มองบ่ใหญ่ปานใดบ่ลงเอ้ย เจ้าม่วงทุกนะซะจ่อยเนี่ย บ่ เจ้าม่วงชุกในไส
นี่ครับหมูหมูกับ
พอแล้วบ่
ส้ม
เจ้าไม่ใช่ม่วงสุกเนี่ยอยากกินบักม่วงบักม่วงองุ่นบ่ลุงเอ้ย เอาเห็นไปมื้อนะว่างามๆดอกม่วงองุ่นเขาปลูกตะเฮือนเขา
ปุ๊บ มันปุ๊บไปเลย เขาบอกให้ออนไลน์บ่ได้ไร
จาก แล้วแล้วบอกว่าบ่ไลน์ไปได้ก็ได้เด้อแล้ววะยัน
เอามาส่งไป
ฮะ
เอามาส่งไป
เอ้าเหมือนนางจะเอาส่งหมากซะหมากบ่บัดนี้ จ้อยเอาหลายๆหน่อยได้ <laughs> พอแล้วบ่ พอแล้วก็พอ
เอาโทษให้พ่อ
เอาไปกินสุกมั้งวะ เออเหมือนเราเราท่านเราบ่วงสุกได้
ฮะ
มาเอาบ่วงสุกได้บ่วงดิบ
บอกตุ้มผมมีเนาะไปไป
ไปพอเลย
อืมพ่อ
ไปซะพอก็พอซะ
ซุปเปอร์
เออ ไป ได้มาแล้วบ่ลงเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อก่อนเจ้าไปแสไปส่งเขาเลยเดี๋ยวค่อยหยิบกลับเอา ไม่ใส่ไปส่งเขา
ทางที่ผมบอก
เอาในน้องมอสขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ช่องน้องมอสแต่เนื้อปะลุงถ้าพอคลิปหน้าปะลุง สบายดี ต่อไปลงไอ้ต่อคลิปยังก็ เป่าหมวกกับซาจ่อยถ่ายบ่จบเลยน้องมอสถ่ายบ่จบคลิป ได้เจ็ดนาทีน้องมอสเลยบ่ได้ลงให้ปะลุงเบิ่งเดี๋ยวสิต่อกับตัวนี้ปะลุงไอ้ กินข้าวแรงปะลุงไอ้กำลังสิแต่งผ้าขาวกิน แกงปลาปะลุง
ก็สบายดีพี่น้อง
ยังถ่ายน้องเยี่ยมเป่ายังก็ เอาแกงหน่อไม้ไปไปสมุงเลยยังบ่มาอยู่ปะลุงเอ้ย ทางนี้หิวข้าวไม่ได้ถ่าเลยเด้อ
พอดีแม่ลุงเยี่ยมแกงปลาคุณลุงเลย
แกงปลาปะลุงเอ้ยเป็นเป็นแกงปลาขาวกับปลาซิวของปะลุงเอ้ย ก็ต้องอุ่นแกงละเดิงเลยเอ้าคือจากมัววะ อุ้ย เอ้าเป็นหยังคือจากมัว มันมัวปะลุงเอ้ยขอโทษขออภัยละมันจะเป็นหยังคือจากมัวกลางคืนละก็แจ้งหยัง โอ้ตอนนี้หิวข้าวแห้งปะลุงเอ้ย เจ็บท้องเฮ้ยมาแซ่บ หากมาเตาโคมกับพ่อปะลุงเอ้ย งัวไปเสีย ผุดมาหอดกระกอดโลด ผุนนะ อืมมาเพลงกันเถอะดีมือนี้
แห้งแห้ง
อืมเพลงแห้ง
เออเออแม่นอาได้อันน่ะ แม่ยังกิน
เอาเอามาเกาะดิเลย ไปแล้วปะลุง